สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้มาพบกับติ้งเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะมื้อนี้ติ้งจะมาพาทุกคนมาเบิ่งน้องอ่าน้องมาที่ห้าก็เกิดแล้วเนาะเพราะว่าอันตัวนั้นเป็นตัวแม่เนาะเพราะว่าคลิปก่อนติ้งเอาลงแม่นว่าอันเอิ้นว่าดุกดิกเนาะเกิดเกิดลูกนะว่าเกิดได้สามตัวติ้งบ่จื่อว่าตัวใดเกิดก่อนอาจจะเป็นตัวนี้เกิดก่อนตัวนี้เกิดนำหลังตัวนี้เกิดเอ่อตัวที่เทื่อที่สองเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้เราจะได้อันเอาน้องๆไปไว้เฮือนหลังอื่นเนาะเพราะว่าไปปั่นอ่าติ้งจะเอาไปปั่นหัวหน้าเลี้ยงตัวหนึ่งแล้วก็ให้ล้านเลี้ยงตัวหนึ่งแล้วก็ติ้งก็จะเลี้ยงตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตัวของติ้งเนาะ <laughs> กินข้าวบ่เก่งเพราะว่าตามันแตกแล้วก็กินข้าวเองเลยพี่น้องบ่ได้ย่ำเลยแล้วก็น้องน้องหากินเองเลยเพราะว่าติ้งเอามาเกลือแม่แล้วก็น้องจะสิงกินตัวนี้ติ้งจะปั่นให้ล้านอยู่ข้างเหือนนี่เนี่ยพี่น้องแม่มาชิงกินนำแล้วเพราะว่าเอาเอาแยก็กินแล้วก็ยังบ่บ่อิ่มเอามากินเอง ปั่นลูกกินเอาให้ลูกกินอันตัวนี้ตุยที่สุดพี่น้องตุยต่ำออกปอกนั่นแหละ <laughs> เพราะว่าอันตอนอันตอนดุกดิกน้องมาลูกแล้วก็ไปอยู่เฮือนล้านแล้วก็ล้านมีหยังก็เอาเกลือเลยแล้วก็เกิดมาแล้วก็ติ้งก็จะได้ปั่นให้ล้านเลี้ยงตัวหนึ่งแล้วก็ตัวหนึ่งเวเลี้ยงเองแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเอามาส่งให้หัวหน้าเนาะจักหน่อยติ้งจะพาทุกคนเอามาส่งให้อันหัวหน้าเลี้ยงแต่ก็มันอยู่นำกันสามตัวนี้อันก็น่าฮักเลยเนาะแต่ว่าจำเป็นแหละมันใหญ่แล้วก็ต้องได้แยกให้เขาเจ้าเลี้ยงเองเนาะหมดแล้ว <laughs> กินว่างเกงพี่น้องบ่ได้ย่ำเลยกินเป็นเม็ดเองเลย <laughs> นี่ลูกเด็กปันลูกกินเด้นี่ <laughs> ตัวนี้หน้าก็ดำหูก็ดำหมดเลย <laughs> ข้าวมีแต่บอดี้อืม <laughs> บ่บ่มีตัวใดอันนั้นเลยเนาะพี่น้องบ่มีตัวใดแบบแดงคือแม่หมดเลยแต่ว่าการได้แม่นิดนึงเพราะแม่นี่การอยู่นี่แล้วก็ลูกก็มีลูกก็การอยู่หัวนี่มีแต่ตัวนี้เนาะตัวนี้บ่มีบอนการเลยหมดแล้วจักหน่อยจะเอามาให้อันหัวหน้าเนาะจะพาทุกคนขึ้นมาแข่งเพราะว่านี้ติ้งอยู่เมืองจะขึ้นมาแข่งเอาเอาน้องเอาน้องขึ้นมาให้หัวหน้าเลี้ยงเนาะตัวนี้จักหน่อยเมือเนาะทุกคนตู้ดูตู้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 
สิให้อาจารย์มาสองตัวบ่ได้
เด้พี่น้องตัวนี้จะให้หัวหน้าของติ้งเลี้ยงเนาะแล้วก็ส่วนตัวนี้แม่นติ้งจะเลี้ยงเองแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้มันจะให้ล้านเลี้ยง <laughs> จมสุด <laughs> น่าจะฮอตฮอตโลเลยเนาะน่าจะฮอตโลแล้วพี่น้องพอกินข้าวห้าก็ได้สามมื้อได้กินข้าวตาแตกไวสุดแล้วก็นางด้อมๆทุกมื้อที่ว่าเลิกการมาแล้วมันเล่นนำก้นนะพี่น้อง <laughs> หูเข้าในเหือนแล้ว แล้ว มันเอาขึ้นไปแข้งเนาะพี่น้อง เอาไปให้หัวหน้า เพราะว่าหัวหน้าอยู่แข้ง พี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ติ้งจะเอาน้องมาไปให้หัวหน้าเนาะเพราะว่าตอนเกิดนี่หัวหน้าเพิ่นอันได้ข้อติ้งไว้ตัวหนึ่งเนาะว่าถ้าเกิดแล้วปันให้เลี้ยงได้ตัวหนึ่งเนาะอันนี้ก็เป็นตัวแม่พี่น้องติ้งบ่ทันตั้งใส่ชื่อเถอะเอาไว้ให้เจ้าของมันตั้งเนาะติ้งเอิ้นน้องการ <laughs> เพราะว่ามันมีอันมันมีอันสีขาวเนาะการถึงหัวติ้งเอิ้นน้องการ <laughs> เดี๋ยวเอาขึ้นมาแข่งกันเนาะเอามาส่งให้อันเฮือนใหม่เลยย้ายน้องไปอยู่เฮือนหลังใหม่เนาะดีดีดี ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนหลังใหม่ของน้องการแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดเฮือนหลังใหม่ของน้องการเราเดี๋ยวจะเข้าไปเอิ้นหัวหน้าเพิ่นหัวหน้าอยู่ไหนอะ ได้อยู่เฮือนหลังใหม่แล้ว ตามมาถ่าย <laughs> น้องหนาวแฮง อาจารย์ อาจารย์อยู่บ่ อาจารย์แก้ว อาจารย์ คือว่าอยู่ชั้นเทิง บ่เห็น อาจารย์น่าจะอยู่ชั้นเทิง บ่เห็น บ่อยู่แม่น <coughs> ลืมเอาโทรศัพท์มานำ อาจารย์ อาจารย์แก้ว ไม่ได้ยินละ <laughs> อาจารย์ที่เอามามาให้ <laughs> น้อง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 การสั่นน้องมันหนาว <laughs> เอาติ้งเอาใส่ถุงเมื่อกี้รับบักดีๆ <laughs> จะได้อยู่เหือนหลังใหม่แล้ว อินดูเนาะติ้งติ้งกับอินดูน้องมาส่วนอยากเลี้ยงไว้ทั้งสามตัวแต่ว่า หัวหน้าคนอยากได้เนาะติ้งเขาอีปันเพราะว่าอีกสุดหน้าก็จะเกิดอีกหั้นนะ หนาว โอ้อาจารย์ซ่อนบ่อยู่ไปใส่ไปเช็ครถวะไปเช็ครถวะอ๋อฉันเอาไว้เอาไว้ในแก๊ส <laughs> สมพรติ้งบ่เห็นรถอาจารย์อยู่นี่เห็นแดน <laughs> น่าฮักบ่อาจารย์
어,이 거 근데 어디서 켜 야 되지?
น่าฮักเอาเอาแก๊สใส่ ติ้งติ้งเอาแก๊สใส่เอาแก๊สใส่ปากอันนี้เออเนี่ยแก๊สใหญ่ๆซะอาจารย์กินข้าวแล้ว
와, ใจร้าย
<laughs> มาอยู่ไกลแล้วเอาเอาไว้นี่ก่อนอาจารย์ส้นมาแล้วค่ะอาจารย์ส้นเป่งกันเอาเอาไว้
เออ
ไปไปหมดมือบ่
ไป
มื้อนึงก็มาแม่นบ่
นิดนึง
นี่ตัวแหงไว้นี่
กำลังยาน
บ่ยานหนาวอาจารย์หนาวหนาว
โอ้ ดาว 하고 แต่ว่าเที่ยวนี้กินหยัง
กินกินข้าวกินข้าวเจ้าอาจารย์เอาข้าวเจ้าเอาน้ำใส่ก็กินเฮ็ดนี้ก็ซิมหรือว่าปองปลาก็ได้
บ่ปองปลา
ปองปะ
เลยปองปลาอืมว่าจะได้ว่าเดี๋ยวติ้งส่งรูปมาอาจารย์ <laughs> ติ้งยังติ้งตั้งชื่อว่านางการ <laughs> ผู้หญิงอันนี้ตัวผู้ตัวแม่นตัวตัว
หนังกัน กัน
ให้อาจารย์ตั้งของอาจารย์
ตัวแม่ อาจารย์คนเดี๋ยวนี้ติ้งก็ได้ส่งน้องมาเอาไว้เหือนลังลังใหม่เนาะเพราะว่าเอามาให้หัวหน้าผู้ชายแต่ว่าหัวหน้าผู้ชายบ่อยู่ก็มีแต่หัวหน้าผู้หญิงเพิ่นอยู่เนาะเลยฝากน้องมาไว้นี่แล้วก็อ่าเพิ่นเป็นคนเกาหลีเนาะเพิ่นบ่ฮู้อันปองปลาเนาะเพราะว่าติ้งเอาเอาเกลือน้องอะนะเดี๋ยวน้องจะส่งรูปให้หัวหน้าเพิ่นไปซอกซื้อแล้วก็เอามาไว้เกลือน้องตอนสายเนาะเพราะตอนสายก็ต้องได้เกลืออ่าฝากคลิปน้องมาเด้อน้องน่าฮักแฮงแต่ติ้งก็อีดูน้องมาสุดคันถ้าแม่นคนอื่นติ้งก็จะบ่ให้เลี้ยงเนาะอันนี้แม่นหัวหน้าก็เลยจำเป็น <laughs> ปันหัวหน้าเลี้ยงไปก่อนเนาะพี่น้องบ๊ายบาย